โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเราสำหรับโมใหม่คง จี เอช นะฮะวันนี้อยู่กับช่อง VLOG โยนี่ผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรูบิกนะครับของ Yuxin นะครับ Little Magic ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะครับผมอ่าแต่ผมคงไม่บอกแล้วก็ผมซื้อจากร้านไหนนะครับแต่ผมซื้อมันทางออนไลน์นะครับผมอืมอันนี้เป็น Yuxin little magic สามคูณสามนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็บอกเลยว่าราคาถูกสุดๆเลยนะครับไม่ถึงสองร้อยอันนี้ผมบอกนะครับอันนี้ก็ทางร้านก็มีการกันกระแทกไว้ให้ด้วยนะฮะซึ่งแกะค่อนข้างยากนะครับแต่มีใครเคยไหมที่แบบว่าชอบเนี่ยเห็นไหมแบบมันจะเป็นการกระแทกแล้วชอบบีบเออมันก็แบบดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ <laughs> ชอบดีนะฮะอ่าต่อสินค้าต่อละกันนะฮะซึ่งอันนี้เป็นกล่องใหม่นะครับผมอืมความจริงเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือเพื่อนฝากซื้อนะครับเพื่อนฝากซื้อไงเพราะว่าเพื่อนเห็นว่ารูบิกเนี่ยเพื่อนผมเอาไปนะแล้วเพื่อนก็ลองเล่นมันก็ดีไงเพื่อนก็เลยอยากสั่งบ้างแต่อันนี้เป็นของเพื่อนนะครับซึ่งมันจะมีกล่องอยู่สองแบบนะครับอันนี้เป็นแบบใหม่นะแบบเก่าก็จะเป็นอันนี้นะฮะเป็นกล่องโอ้ยโดยขาตั้งเป็นกล่องกล่องกระดาษสวยๆนะครับแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะอันนี้มันก็เอ่อคนละแนวกันนะครับมามันก็มีอยู่แล้วด้วยนะครับก็เป็นตัวนี้แหละนะครับตัวนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าใหม่แล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้มันตัวเก่าแล้วมานะครับเราก็แกะกันเลยอืมอืมว่าเอาออกไปได้มีคู่มือมาด้วยนะครับโอเคเอากล่องวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคนี่นะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยเอาจริงสีสีในกล้องนี่มันไม่เหมือนในภาพเลยนะฮะคือสีในกล้องเนี่ยครับมันจะเป็นแบบผิวมันวาวมันวาวหน่อยนะฮะคือเอาจริงสีสีแบบจริงๆนะมันสดกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้กล้องของผมมันเป็นแบบเออมันมันคนละสีกันเลยอ่ะเออในกล้องกับชีวิตจริงอ่ะคือต้องต้องซื้อกันมาเองนะครับถึงจะรู้ว่าสีเป็นยังไงนะครับแล้วบอกเลยว่าอันนี้เสียงเพราะสุดๆบอกว่าดีมากๆนะครับอันนี้เรามาดู cutting อย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ cutting เส้นตรงได้หรือไม่ได้นะครับผมอ่านี่เส้นตรงได้นะครับ reverse เส้นตรงได้ไหมไม่ได้นะครับเส้นตรงได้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 อยู่นะครับอ่ามันผมก็ไม่รู้ว่าตรงตรงไหนนะถ้าขยับมาอีกนิดนึงอ่า reverse ได้ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องการเล่นก็ลื่นดีนะครับ เสียงก็เพราะ นะครับ นี่เลยโลโก้มันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงผมอยากได้ของเพื่อนมากกว่านะ โลโก้มันตรงกว่า คืออันนี้โลโก้ผมมันเบี้ยวอะทุกคน เห็นไหม เออ โลโก้ของผมมันเบี้ยว แต่อันนี้ตรงเป๊กเลยนะครับ อืม แล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างที่บอกอันนี้ของเพื่อนนะฮะ บอกเลยว่าเสียงเพราะมากๆครับ คือผมไม่ค่อยมีรูบิกที่มันเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าเสียงเพราะสุดๆ แล้วก็ เป็นแบบมันๆลื่นๆ คืออ่าสัมผัสนะครับ ก็คือ อ่า ลื่นนะครับ ลื่นมากๆ บอกเลยว่าใช้แรงบิดน้อยโคตรๆนะครับ cutting ก็ สี่สิบห้า องศาได้ reverse ก็เส้นตรงได้นะครับ เอ่อ เกือบ เกือบเส้นตรงจะบอกอย่างนี้ดีกว่า เกือบเส้นตรงได้นะครับ reverse เออ คือทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เจ้าตัวรูบิกเนี่ย คือทำให้ผมได้สถิติใหม่ด้วยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยสถิติเร็วสุดผมก็คือยี่สิบเก้าวินะครับ ลดลงมาเหลือยี่สิบห้าวิเลยนะครับ ถ้าใช้รูบิกอันนี้นะ เออ สถิติใหม่ผมคือยี่สิบห้าวินะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ อ่า บิดเลย แต่ระวังนะมันลื่นเกินไปก็อาจจะมีการบิดเลยนะครับ เออ แบบยังไม่ชินเนี่ยสมมติ อ่ะ เอาตัวรูบิกของ อ่ะ เอาเชยี่มาแล้วกันนะ เชยี่อันนี้ผมเพิ่งทำความสะอาดไปยังไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะ สะอาดเนาะ ผมเพิ่งทำถอดทำความสะอาดไปนะครับ ก็มันมันก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยตัวนี้นะครับ เก็บไว้ ให้มันสะอาดต่อไปนะฮะ คือโลโก้อันนี้มันก็จะจางแล้ว ไปอันนี้เป็นฉือยี่นะครับ ฉือยี่ ถ้าอยากดูตัวนี้เสียงก็ เสียงมันแบบ คือมันคนละ feel กับ Yuxin เลยนะฮะ เออ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกันในระดับนี้ cutting สี่สิบห้า องศาได้ ราคาไม่แพงนะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะฮะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวรูบิกนั่นเองนะครับผม อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย